สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Princess of Love นะคะ เช่นเดิมค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การรีนิวสมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยนะ ในเวลานี้มาเช็คพลังงานความรักให้กับทุกๆคนค่ะ มาดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับสถานการณ์ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนในเวลานี้ ขอสถานการณ์ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนค่ะ ใบแรกเลย Separation อะไรกำลังจะเกิดขึ้น Mask ว้าว Engagement Ring สถานการณ์ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนนะคะ สวยงามมากเลย เดท ต้องบอกว่าใครบางคนที่อยู่ไกลจากคุณ หรือใครบางคนที่แยกห่างออกไป คิดถึงคุณ missing you thinking about you คิดเกี่ยวกับคุณ วนเวียนเกี่ยวกับคุณนะคะ เหมือนก่อนหน้านี้อาจจะมีอะไรบางอย่างต้องแยกกัน หรือว่าต้องอยู่ไกลกันเนาะ ความคิดถึงอบอวลมากเลยนะคะ ในช่วงนี้ความคิดถึงออกมาทุกคลิปวิดีโอเลยทีเดียวนะคะ ความจริงของความรู้สึกบางอย่างที่ปิดซ่อนอยู่นะคะ ในความสัมพันธ์ ฉะนั้นเชื่อว่าอะไรบางอย่างที่เป็นการเรียนรู้การสร้างมิตรภาพใหม่ๆ หรืออะไรบางสิ่งที่เป็นความจริงในความสัมพันธ์กำลังถูกปิดไว้และกำลังที่จะถูกเปิดเผยเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเอง เพราะฉะนั้นต้องระวังบางอย่างที่เราเพิ่งจะได้รู้จักใครบางคนที่เป็นโลกออนไลน์ หรือว่ากำลังคุยกับใคร เพราะฉะนั้นสร้างมิตรภาพแบบใจเย็นไปก่อนนะคะ ไม่ต้องรีบร้อน เดี๋ยวความจริงกำลังจะเกิดขึ้นปรากฏขึ้นแน่นอน Higher Commitment นะคะ Partnership and Union นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ แหวนเพชรเม็ดโตๆรอคุณอยู่ค่ะ ในเรื่องของการมั่นหมายนะ การขยับสถานะความสัมพันธ์กับความรักความสัมพันธ์ เชื่อว่า get back out there นะคะ meeting someone new คุณกำลังได้เจอความรักครั้งใหม่หรือว่ามิตรภาพใหม่ๆนะคะ บนโลกออนไลน์ หรือว่าการได้ออกไป hang out สังสรรค์กับเพื่อนฝูงนะคะ แบบนี้ได้พบเจอก็เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องใช้เวลาในการเรียนรู้นะคะ learning เห็นไหมคะ บอลลูนในการเรียนรู้ถึงความแตกต่าง เพราะฉะนั้นเชื่อว่าในคลิปนี้วิดีโอนี้บางท่านได้เจอกับใครบางคนนะคะ แล้วอยู่ไกลอยู่ห่างกัน เพราะฉะนั้นการแยกบางอย่างทำให้เราคิดถึงได้ทบทวน แล้วก็อาจจะได้กลับมาเปิดเผยความจริง แล้วก็ตัดสินใจในความสัมพันธ์ว่าจะเป็นยังไงต่อไป และสำหรับคนโสดต้องบอกว่า ถ้าโสดแบบที่ยังมีแผลอยู่นะคะ แผลใจที่ยังมีความกลัวหรือมีความกังวลอยู่ อันนี้ต้องบอกว่าโสดแบบเข้มแข็งก่อนนะคะ โสดแบบสตรองมากๆเลยนะคะ โสดแบบทำให้เรารู้ลึกซึ้งถึงคำว่า อดีตเป็นเพียงบทเรียน และอนาคตคือบอลลูนที่เราจะแบบกล้าขึ้นไปเสี่ยงไหมนะคะ กล้าขึ้นจะไปเรียนรู้กับบอลลูนหรือว่าอะไรบางอย่างที่เป็นโลกกว้างแห่งความสัมพันธ์ที่มากกว่าในอดีตที่ผ่านมาหรือเปล่านั่นเองนะคะ เพราะว่าคุณมีความรักครั้งใหม่ที่ดีรอคุณอยู่มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นความรักที่ ต้องโรแมนติกอยู่แล้วนะคะ ทีนี้มาดูพลังงานของไพ่สำหรับนี้ว่าใครที่คุณกำลังได้เจอนะคะ ใครกำลังคิดถึงคุณนะคะ ใครที่คุณกำลังได้ออกเดทพบเจอใครที่จะได้มั่นหมายนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรเขาคนนั้นคือใครมาดูกันนะ มาแล้ว Temperance Six of Pentacles Queen of Swords Knight of Swords ค่ะ คนนี้นะคะ พลังงานแห่งดินลม และน้ำที่เกิดขึ้น การแยกห่างมีการเชื่อมโยงของ Soul Contract อยู่พลังงานของความรักความสัมพันธ์ The World นะคะ คนคนนี้ The Chariot เป็นคนไกลหรือว่าคนที่ คุณรู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เรียกได้ว่าความห่างความไกลหรืออะไรบางอย่างทำให้คนทั้งสองคนคิดถึงกัน รู้สึกถึงกันนะคะ แล้วก็ยัง spark ใน Soul Contract พลังงานบางสิ่งบางอย่างที่ลึกซึ้งกันอยู่นั่นเองนะคะ ทีนี้คนคนนี้ สิ่งที่เห็นคือเป็นคนที่คุณและเขาได้เรียนรู้หรือว่าได้รู้จักกันบนโลกออนไลน์ หรือว่าการเดินทางโยกย้ายทำให้คุณได้พบเจอกับมิตรภาพครั้งใหม่ การสร้างมิตรภาพแบบนี้ ทีนี้ต้องบอกว่าคนคนนี้เป็นใคร อาจจะเป็นคนที่บางท่านได้เจอแล้วอย่างที่บอกค่ะ Judgment รอคอยการที่จะได้มาขยับสถานะ หรือว่าได้เปิดใจพูดคุยความจริงในความสัมพันธ์ คนคนนี้เป็นคนที่ ยังไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกของตัวเองง่ายๆนะคะ ในสิ่งที่เห็นคือเขาจะค่อยๆเหมือนค่อยๆเปิดนะคะ มองเห็นความจริงก่อนแล้วค่อยเปิดความรู้สึกแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าเป็นคนที่มีขอบเขตในตัวเอง มี boundaries เป็นคนที่มีความ ไม่เปิดใจง่ายๆ แต่ว่าก็คือมีความเชื่อและความหวังในความรักความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นเขาเป็นคนที่จิตใจดีนะคะ ความจิตใจดีของเขา ความเป็นคนที่แสนดีทำให้เขาโดนหักหลังหรือว่าความเจ็บปวดเสียใจที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าคนนี้เป็นคนที่ มีเสน่ห์นะคะ ดู ดูหล่อ ดูเท่ ดูคมคาย ดูเซ็กซี่ ดูดี มีเสน่ห์มากๆ เป็นคนที่จิตใจดี ชอบช่วยเหลือผู้คน มีความ sensitive เป็นคนที่มี sense บางอย่างในตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่ชอบทำกิจกรรมดูโผงผาง ดูจริงใจ ตรงไปแล้วก็ตรงมา เรียกได้ว่าคุณและเขามีความเหมือนกันนะคะ ละม้ายคล้ายกันในเรื่องของศีลนั่นเองนะคะ ศีลอะไรบางอย่างของคนทั้งสองคน และเป็นคนที่ดูมีหน้าที่การงานความสำเร็จเยอะด้วยเช่นกันนะคะ เป็นคนที่มีความสำเร็จในชีวิตแล้ว คนคนนี้หรือว่าเป็นคนที่ต้องทำงานในการเดินทาง ทำงานบนโลกออนไลน์ ทำงานเกี่ยวกับสังคม การงานการเดินทาง หรือว่า งานที่แบบใช้พลังใช้ความคิดสร้างสรรค์ไอเดีย หรือว่าเป็นผู้นำนะคะ ระดับผู้นำที่ มีเรื่องของการผลักดัน สังคมผลักดันโลกอะไรแบบนี้ด้วยเช่นกันนะคะ สื่อในเรื่องของความเป็นคุณค่าในตัวตนตัวเอง แล้วก็คุณค่าของสังคม แล้วก็ของโลกใบนี้ด้วยเช่นกัน ซึ่งคนคนนี้เขามีความเป็น อาจจะ success ระดับหนึ่งแล้วในชีวิตหรือว่า success มากๆเลยนะคะ มีหน้าที่การงาน มีสังคม มีเพื่อนฝูง แล้วก็มีไลฟ์สไตล์ที่โดดเด่นเป็นตัวของตัวเองมากๆเลยนะคะ ในสิ่งที่ ไพ่เกิดขึ้น แล้วก็เป็นคนที่ไม่กลัวสิ่งใดนะคะเรียกได้ว่าชอบเผชิญ ชอบความท้าทาย ชอบเผชิญกับความจริง แล้วเป็นคนที่กล้าเด็ดเดี่ยวมากๆจริงๆนะคะ ตัดคือตัดจบก็คือจบมีเหตุและผลสูง ก็อาจจะดูดุจริงจังลุยๆนะคะ แบบนี้เช่นกัน เป็นคนที่มีสมาธิในตัวเองมากๆเลยนะคะเขามีสติมีสมาธิกับตัวเองนะคะเป็นคนที่ concentrate ในการเดินทางของตัวเองได้ดีมากๆ เรียกได้ว่าถ้ามีเป้าหมายพุ่งมีเป้าหมายแล้วเตรียมพุ่งชนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบที่ดีมากๆ ฉลาดเก่งมีความสามารถ ทีนี้มาขอ Romance Angel ค่ะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในความรักความสัมพันธ์ระหว่างเขาคนนี้ Stay optimistic about your love life คิดบวกไว้นะคะ ในความรักความสัมพันธ์ Deception นะคะ คุณจะได้เหมือนบททดสอบนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย หรือว่าคุณจะได้ทดสอบจากพลังงานของเขาหรือเธอคนนั้นด้วยเช่นกันนะคะ และอย่าเชื่อใจไว้ใจใครง่ายค่ะ อย่างที่บอกว่าบนโลกออนไลน์คนที่เราแบบไม่เคยได้รู้จักอะไรแบบนี้ ก็ต้องเรียกได้ว่าค่อยๆที่จะรู้จักไปนะคะ แต่ trust เชื่อในสถานการณ์ที่ทุกคนกำลังเจอในตอนนี้เวลานี้ เพราะว่ามันเป็นหนทางที่คุณจะได้เดินไปสู่ การเฉลิมฉลอง การได้ออกเดท หรือว่าการได้มั่นหมายความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นั่นเอง Engagement ขึ้น 2 ใบไม่ธรรมดานะคะ โอ้โห สวยงามมาก ๆ เลยทีเดียว Financial and Career Getting to know each other the one this could be the one you already met the romantic partner you seek อย่างที่บอกไปค่ะว่าคุณบางท่านได้เจอแล้วกับใครบางคนที่เป็น คนที่ใช่นะคนที่เป็น partner หุ้นส่วนชีวิตกันความโรแมนติกของความรัก และต้องบอกว่าอย่างที่บอกค่ะ งานมั่นกำลังจะเกิดขึ้น การมั่นหมาย commitment สัญญาใจ การผูกพันทางสัญญา soul contract ของพลังงานความรักเห็นไหมคะ 2 ใบเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นใครบางคนจะหวนกลับมานะคะ เปิดใจเพื่อที่จะมั่นหมายคุณอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ แต่ตอนนี้เวลานี้แน่นอนค่ะ สะท้อนในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินในความรักความสัมพันธ์ อาจจะเป็นบางอย่างที่ต้องรอไปก่อนนะคะ ที่จะได้แบบเปิดใจโฟกัสงานโฟกัสเงิน หรือว่าการที่จะทำให้ความสัมพันธ์เติบโตไปอีกระดับหนึ่ง เชื่อว่า getting to know each other การเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ที่จะทำให้ความรู้สึกบ่มเพาะไป และต้องระวังมิจฉาชีพอย่างที่บอกค่ะ ที่มาวุ่นวายเกี่ยวกับการเงินการงานของเรานะคะ แบบนี้ด้วยเช่นกันสวยงามมากๆเลย และคนนี้บุคคลคนนี้สะท้อนในเรื่องของการส่งเสริมคุณในเรื่องของการเงินการงานด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคู่ชีวิตคู่แท้เขาต้องส่งเสริมเรา เพราะเขาเป็นสุภาพบุรุษเนาะใช่ไหม สวยงามมากนี่คือสิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอกทุกๆคนในตอนนี้เวลานี้ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในความรักสวัสดีค่ะ